สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ พี่น้องช่องบินบารมิ Channel ครับ ตอนนี้นะครับ บินอยู่บนรถกับพระเอกหลิวอิสระครับผม
สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ
กำลัง้ พากันเดินทางไปฮับพระเอกในตำนาน
แม่นพระเอกเงาะในตำนานครับผม
พระเอกเงาะในตำนานนะครับ ใครกันครับลำสู่อ้ายฟังจักก่อนเนี่ยเป็นหยังทำนองกาฬสินธุ์สารคามกาฬสินธุ์แท้ก็ได้ ในแนวถนัดของพระเอกหลิวอิสระของเรา
โอ้ห่างหายจากการร้องการรำ
โดนแล้วแม่นบ่ล่ะ
สิเป็นสิบสิบสิเป็นสิบปีแล้วครับผม
สิเป็นสิบปีแล้ว
สิเป็นสิบปีแล้วครับ
ป๊าดยังยังจำยังจื่อได้อยู่แม่นบ่จักเล็กจักน้อยอยู่บ่
ก็ ได้อยู่คลอเฮเลนี่แหละครับผม
เดี๋ยวสิให้พี่น้องฟังอ่าการลำจากพระเอกหลิวนะครับ สดๆนะครับ บนรถแล้วเอาลำลาบัดนี้
ละฟังฟังตอนฟังบทกลอนลูกบ้านป่า เอาเสียงฝากลมมาพอเป็นยานอไทยคุ้มให้สมเจ้าเอาอีสานเอ้ยละส่วนตัวผมนี่ก็มาแต่บ้านอาณาเขตกาฬสินธุ์มาจากตีนภูพานบ่แม่นลานดอกเมืองแมว ละแฟนคงเห็นดีแล้วหมอหลิวมาลองทรงจังได้ว่าตกลงให้ผมมาโอลองฉลองทานดอกกอมแฟน ละขอขอบคุณกันไปทุกทั่วแควนผู้เห็นชอบเจ้าคณะผู้เห็นดีทางเสียงพวกผู้ล้านในวันชัย มื้อนี้มาเสนอให้ศรัทธาไทยพี่น้องเก่าภาคอีสานเมืองลาวล้วนแต่เป็นพี่น้องกันแสงเสือเก่าสมัยละขอแน่เด้อขอประกาศเข้าไว้บอกทั่วสารทิศญาติกามวลมิตรให้เจอจำนำไป ละไกลบ่ไกลคงจำได้คนผู้ไทยลูกน้ำกำบ้านอยู่แกงกะอามเป็นหมอลำอยู่ค่ายขนำไปบ่เปลี่ยนแปลง โอ้ยเด้นอ ยละนาละเนอ
ป๊าดมาม่วนคัก
มาหลายหลายปีเลยนะครับ
ม่วนคักม่วนแหน่สวดๆให้แหน่เด้อพี่น้องพระเอกหลิวเราจั่งแม่นลำม่วนคักโอ
โอ้ยจบเสย้เนาะก็เดี๋ยวว่าสิลำบ่จบ
มาตรฐานมาตรฐานบ่ละเอ่อ10กว่าปีคืนหลัง
ครับผม
ว่าบ่ได้ลำบ่ได้ร้องจักเทื่อ
ครับ
แต่อ้ายฟังเบิ่งนี่ก็คือว่ายังรักษามาตรฐานในเสียง เสียงร้องเสียงรำแล้วก็จังหวะจะโคนยังยังยังแน่นอยู่เลย
แม่นบ่ครับโอ้
ถือว่า
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ถือว่าดีมากนะครับ
มันมันอยู่ในสายเลือดตั่วครับ
อยู่ในสายเลือดลูกลูกหมอลำคักๆเด้พ่อพี่น้อง
ลูกหมอลำครับลูกหมอลำ พ่อก็หมอลำ แม่ก็หมอลำ
พ่อก็หมอลำแม่ก็หมอลำอ้ายก็หมอลำน้องก็หมอลำอีกอ้ายเพิ่นพี่ชายเพิ่นก็ไอ้เล็กอิสระ
แม่ เล็กอิสระ
อันนี้หลิวอิสระนะครับ
แต่ว่าเป็นตำนานไปแล้ว
เป็นตำนานกลับมามื้อนี้ก็เลยอัดคลิปให้พี่น้องได้เห็นกันนะครับ นี่พระเอกหลิวเฮาหน้าตาเป็นผู้จั่งซี้ล่ะ เนี่ย
เฒ่าแล้วครับ เฒ่าแล้วบ่คือแต่กี้ดอก
โอ้ย
แต่กี้ละเปิ้นเวินอยู่
เออ มันก็ผู้ใดก็ตามนั้นล่ะล่ะบ่อยากว่าดอกเรื่องความเฒ่าความแก่ของแต่ละคนตามวัยสังขาร
ครับผม
อ่า มันไม่จีรังยั่งยืนเนาะเราเดินทางตอนนี้สิเข้าสมเด็จแล้วครับพี่น้อง
ครับผม
บ่ทันละถึงใดอยู่ ไอ้ตะเลาว่าเลาอยู่บ้านต้อน อยู่แถวแถวมอดินแดงเนาะบ่ทันละฮอดปั๊มน้ำมันปตทเดี๋ยวสิโทรหาเลาอีกเที่ยหนึ่ง
มันต้อนมันต้อน
บ้านต้อน
อืมบ่ได้เข้าไปในเรื่องโว้ยมาฮอดมาฮอดอันนั้น
สิฮอดสมเด็จแล้วนี่
ใกล้มาฮอดไอ้โทรอันโทรหาฮะ
ไปเลยเด้นี่ฮอดสมเด็จเลยนี่
คือเร็วเตี้ยเร็วเตี้ย
เด้
เขาบ่กินสิไปรับเจ้ามากินนำ
เออ
โอ้โอ้คือเร็วเตี้ยวะ
ฮอดดินแดงตำบลใดล่ะ
อันตำบลเหนือลงปั๊มหมองน้ำมันลงหม้อแดงๆมานั่น
ลงปั๊ม
ฮะ
ลงปั๊มหม้องน้ำมันหม้อดินแดงแม่นบ่
แม่นปั๊มน้ำมันหม้อดินแดงอยู่ข้างซ้ายแม่เห็นบ่หมองกันก่อนที่เขาเมืองกาฬสินธุ์
อ๋อ เออๆๆแล้วแล้ว แล้วเลี้ยวซ้ายแม่นบ่
แม่นมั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 นบัดที่ลงลงควายลงมา มันจะมีคว้างแม่นบ่
ครับครับ
มีคว้างที่เขามาเมื่อกาฬสินธุ์นั่นเลี้ยวซ้ายคว้างน้ำถนนมาเลยก็ได้
อ๋อครับครับครับเดี๋ยว
มันจังบ่ได้เข้าไปในเมือง
เดี๋ยวไปฮอดพุ่นเดี๋ยวผมสิโทรหาอีกเทื่อหนึ่งเด้อ
มาแล้วครับ ผมมาแล้วอ้ายชายผมขึ้นรถมานำกันแล้วนี่คือพี่ต๊ะจตุพลครับ พี่น้อง
รอบ่ครับ
รอคักรอเนี่ยเบิ่งนะ
รอครับรอเนี่ยผมก็บ่ได้ตัด
ครับ นี่ครับ
เข้าไร
สุดยอดอีหลีครับ
ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเนาะ
พาพี่น้องมาเบิ่ง
บ้านมาก่อนให้วิวงศ์โทรหา
ครับอ้าย
อีหยังกับเพิ่นก็บ่บอกล่วงหน้าว่าให้เฮาเตรียมตัวเตรียมตัวไว้เนาะก็สิไอ้
โอ้ครับ อีพ่อเลาก็สิยาก
อืม
ยากอีหลีเพราะว่าช่วงนี้จัก
ว่าปุ๊บปั๊บไว้บาดแรกเฮาว่าจะบ่ไปพุ่นแหล้ว
อืมครับ
เพราะว่ามันจักสิแบบว่า
เราเตรียมตัวบ่ทันเนาะ
มักเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเนาะ
ครับ เตรียมตัวบ่ทัน
เดี๋ยวสิไถนาปังแหน่เดี๋ยวสิปลูกข้าวโพดเดี๋ยวสิปลูกบักถั่วปลูกไว้แล้วบางครั้งบักถั่วนี่มันก็ยาวแล้วเราก็ต้องหาแนวมาซักมาหยังให้มันนั่นแม่นบ่ล่ะ
ครับอ้ายเลาสู้ชีวิตนะครับเทิงเฮ็ดไร่เฮ็ดนา
มักมักแนวนี้แหม
มันทั้งเกษตรกร
ไปไสอ้ายบัดนี้
เรากลับรถไปทางพู้นเด้อนาย
โอ้ไปพี่แม่นบ่
ครับผม นี่ครับพี่น้องพาพระเอกต๊ะจตุพลมา
พ่อมันก็เลยบอกปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเอาว่าโอ้
ให้เพิ่น
ว่าแรกว่าจะบ่มาโอ้ลางเทื่อคิดเห็นแบบ
กะทันหันเนาะอ้าย
คันเว้าตรงๆก็เรามีชื่อในวงการหมอลำแบบว่าเนี่ยก็
นี่
ก็ญ้อนว่า ศิลปินผู้ไทยเนาะว่าวีรพงษ์เนาะ
ครับครับคนรู้
ก็เว้าส่ำหั้นล่ะ
คนรู้จักเราอยู่หั้นเนาะอ้ายเนาะ
แม่นนั่นล่ะเอาอีหลีเดะ
บิณบารมิตรบิณ
แม่นจั่งใดก็ช่าง
บารมิตรก็คือกันเดะอ้าย
แม่น
คนก็รู้จัก
แม่นจั่งใดก็ช่าง
เราเกิดอยู่หั้นตั่ว
เริ่มรู้จักบิณตั้งแต่อยู่ศิลปินผู้ไทคือกัน
เพิ่นก็ส่ำคันเว้าตรงๆเพิ่นก็ส่ำพ่อพระวีรพงษ์
พระเอก พระเอกหลิวคือกัน ใช่ครับ คือ
มาอยู่ก็บ่เคยร้ายเคยว่าจักเทื่อแต่ว่าเป็นหยังลางบางครั้งคือออกจากเพิ่นบางมันก็คือมันคือจั่งเขาเจ้าขีดเส้นไว้แล้วแหม
ครับ
ว่าหั้นไปนี่ไปนี่จั่งซั้นจั่งซี้
แม่นอ้าย
มันก็
ถึงถึงเวลาถึงคราวเวลาของ
นั่นล่ะ
ของแต่ละคนที่จะโยกย้าย
แม่น
ยับหยิบย้ายแบบว่าคณะนั้นคณะนี้เพื่อหาประสบการณ์
แม่น นั่นล่ะ
หรือว่าเรา เราแบบว่าลองชิมลาง บางเทื่อคนเราเนาะกินอาหารเดิมเดิมก็จำเจ
แม่น
แบบนี้ล่ะ มันคล้ายคล้ายกัน
บางครั้งไปหาประสบการณ์หา แบบว่าเออในวงการหรือจั่งซี้หม้องหั้นหม้องจุดหม้องหั้นหม้องนี้มัน มันการดำเนินชีวิตมันแบบว่าเขาเจ้าเป็นจั่งใดอยู่กินจั่งใดเขาเจ้าใช้แบบ
ชีวิตจั่งใด
ที่เราเคยอยู่บ่
แม่นครับ
อยู่จั่งซี้ในการวงหมอลำก็ได้เราก็ไปพ้อหลายหลาย
มันมันสิดีมันสิดีขึ้นบ่
อืม
มันสิเป็นจั่งใดเฮ็ดให้เรารู้สึกดีขึ้น
แม่น แม่น
สบายใจขึ้น หรือว่าแบบใด มัน มัน มันมีเบิดเนาะอ้ายเนาะ หลายกรณีบ่ว่าผู้ใดที่เคยโยกย้าย
แม่น
บิณเองก็เคยโยกย้ายไปจากพ่อ โยกย้ายไปหยัง ไปเรียนไปศึกษาทำนองขอนแก่น คือกันนำอ้ายเนาะ
อืมฮ้วย
ในช่วงนั้นเนาะ
ตอนตั้งวงใหม่ๆก็คือศิลปินผู้ไทตั้งวงใหม่ก็มาลำช่วยเพิ่นปีหนึ่ง
ครับ
ตอนเป็นหมอลำใหม่ๆก็เนี่ยก็เพิ่นก็ไปฝากอยู่ประถมบันเทิงศิลป์
อ๋อ อีพ่อเป็นคน
ก็อยากไปหาประสบการณ์บ่แม่นว่าถิ้มเบิดเดะ
ครับ นี่ล่ะครับ อาศัยกันนะครับว่าเป็น
คือไปเบิ่งนี่ประสบการณ์แบบว่า คือเราก็บ่ได้ร้องนำแต่ว่าเราไปเบิ่งเขาเจ้าเล่น
ครับอ้าย
โอ้วงใหญ่ๆเขาเจ้าเล่นนี่เขาเจ้าเล่นจั่งใดน้อบทบาท
เขาเล่นจั่งซี้ตั่วนี่เนาะ อ๋อเหรอ
ผู้นี้เพิ่นวางตัวจั่งใดน้อเพิ่นเป็นลำเป็นตัวนั้นตัวนี้จั่งซั้นจั่งซี้สิไปเบิ่งไปเห็นเออไปพ้อก็เออไปอยู่ประถมบันเทิงศิลป์แต่กี้ก็มีแต่สิ่งที่
ไปซ้าย
ดีดี
ม่วนม่วนดีดีอยู่
แต่สิ่งดีดีเนาะอ้ายเนาะ
แม่น
โอ้ ผมก็นำเบิ่งอ้ายเดะตอนอ้ายย้ายไปอยู่ประถมตอนนั้น
อืมนั่นล่ะ นั่นล่ะ ก็ม่วนก็ไป
ครับ
ไปเลยก็เซาจากประถมก็บ่ได้ว่าเครียดว่าหยังก็กลับมาอยู่นำพ่อใหญ่วีรพงษ์เพราะว่ามันก็ยากนั่นล่ะก็คือเว้าไปหลายก็จักสิว่าจั่งใดเนาะ
บ่ระยะทางนำอ้ายระยะทางนะครับเราเราอยู่บ้านเราลำใกล้บ้านเนาะ
เออ นั่นล่ะ แม่นนั่นล่ะ
นี่ครับหมอลำใกล้บ้าน บิณเองก็คือกันอ้าย ที่โยกย้ายกลับมาเพราะว่าหนึ่งเราอยู่ใกล้ถิ่นเจ้าของ บ้านเจ้าของ
แม่น
หมอลำบ้านเจ้าของ
การไปมามันก็ลำบากลางเทื่อคันอยู่ใกล้เพิ่นเอิ้นใช้เอิ้นสอยหรือเอิ้นไปหามันก็ไปง่ายคันสำนักงานอยู่ใกล้ใกล้บ้านเจ้าของ
ครับอ้าย โอ้ ครับพี่น้อง นี่แหละครับ พี่น้องเหตุผลต่างๆอ้ายชายเว้าออกมาเบิดแล้วให้พี่น้องได้ฟังนำกัน นี่คือเหตุผลหลักที่เราแบบว่าโยกย้ายกันของศิลปิน มัน มันเป็นเรื่องธรรมดานะครับ เป็นเรื่องปกตินะครับ พี่น้อง จั่งพ่อวีก็เว้าบ่อยๆนะครับ ย้ำบ่อยๆให้พี่น้องได้ฟังกันครับ ประมาณนี้ เอาพี่น้องเรามาพบมาพ้อกันใหม่เนาะพี่น้องในช่องบิณ บารมิตร Channel เด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ทำภารกิจมารับอ้ายชายตาจตุพลโดยในน้องชายนะครับหลิวอิสระเป็นผู้ขับรถขับล่าและบิณ บารมิตรดำเนินรายการนะครับในช่องนี้
พระเอกใหญ่เนาะพระเอกหลิวเนาะคือวันวันนั้นพระเอกยังก่อนพระเอกชัยวุฒิ
ครับ
วันมัน คือว่าเอา
คือคือคือ
พวกเดียวเลยบ้านไหนใช่บุญเนาะ
ครับ
ตะกี้โอ้ย
ครับ โอเคครับ สวัสดีครับ